กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสองร้อยบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะ Mahjong Ways นะฟังไม่ผิดหรอกนะพ่อหนุ่มนะพ่อยอดชายเอ้ยโอ้โหพ่อยอดชายมาไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ ห้าบาทลูกรักของเรามาจังหวะนี้ห้าขีดโอ้โหมาพ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โหแล้วภาษาจีนอย่างสวยเฮ้ยโอ้โหห้าขีดเหลืองๆไม่มาเยอะจัดเลยวะพ่อยอดชายกูยังไงภาษาจีนอย่างนี้อ่ามาอย่างนี้แล้วห้าขีด อืมห้าขีดไม่ไม่มา ห้าขีดไม่ไปผิดช่องโอ้โหควยจริงรู้แล้วดูห้าสองกลม พ่อยอดชาย ซัดไปหนึ่งดอกพ่อยอดชายแล้วอือสามไอ้สาม ต่อเป็นแถวเป็นแนวกันเลยนะไม่ไปที่อื่นกันเลยไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะ มาพ่อยอดชายจังหวะนี้สองกลมจะโอ้โหสองกลมไม่มา โอ้โห จะเมาไหมล่ะสองกลมไม่มาจะเมาไหมล่ะจะเมาไหมล่ะสองกลมไม่มาโอ้โหเว้ย เสียดายน่าจะไหลลาจะไหลนะ มาพ่อยอดชายเอาหน่อยโอ้โห เกลือ แล้วเอ้ยไม่เกลือจังหวะนี้สองขีด สองขีดไม่มาแล้วสองขีด สองขีดไปผิดช่องว่ะ โอ้โห โอ้โหชาย โอ้โหชาย โอ้ชายไอ้ชายเอ้ยไอ้ชายเอาหน่อย อือแค่นั้นโอ้โหเว้ย ยังไง พ่อยอดชายยังไงเหรอพ่อยอดชายจังหวะนี้แล้วโอ้โห ตันเลยไอ้สัตว์ไม่มีอะไรเลย โอ้โหสามรอบสองรอบ รอบสุดท้าย เอ้ยวายคู่อย่างนี้เอาวายคู่อย่างนี้โอ้โหฮะ อืมห้าขีดห้ากลมอะไรสักอย่างโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะมาเลยไอ้สัตว์ มาสามไม่มี วายอุตส่าห์มาแต่เย็ดแม่ เฮ้ยเอ้ยยอดชายยังไง พ่อหนุ่มฟรีเกมแรกก็เกลือแล้วนะฟรีเกมแรกก็เกลือแล้วนะฟรีเกม ปั่นธรรมดาก็ยังเกลือนะพ่อหนุ่มนะโอ้โห พ่อหนุ่มนะจังหวะนี้สองกลม สามกลมมาทำคุยโอ้ยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะมีอีกฟอง มาห้ากลมไปห้ากลมลิ้นไหลไปจังหวะนี้แล้วโอ้โห วายมาอยู่กึกนิ่งเลยไอสัตว์ไม่ขยับไม่ติงเลยไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ตามเพื่อนมาด้วยไอ้ชาย โอ้โห วายคู่มาสามไปสามไปจังหวะนี้แล้วสามวายโอ้โหแล้วสองขีดเรียบร้อยโอ้โห โอ้ แตกนะเถอะพ่อยอดชายโอ้โห เอ็งก็เกินไป มายังไงยังไงยอดชายยังไงยอดชายจังหวะนี้สองวายแล้วสองวายแล้วซัดไปหนึ่งทีแล้วซ่าอีกฟองหนึ่งอืมไม่ได้ มันไม่แตกว่ะไม่มีให้ลุ้นเลยอีกฟองหนึ่งก็ไม่ได้ มาภาษาจีนแล้วห้าห้ากลมห้ากลมโอ้โหสาม นึกว่าห้ากลม สองกลมไม่มี เฮ้ยโอ้โหอย่ามาโอ้โห มันก็ชอบมาทีละฟองสองฟองเนี้ยครึ่งฟองเนี้ยครึ่งฟองสองครึ่งฟองก็เป็นหนึ่งฟองเนี้ยโอ้โหสภาพสอง สองขีดโอ้โหสภาพ ให้ไหลหน่อยเถอะพ่อเจ้าชาย ใจเองจะแตกแค่นี้โบจะแตกแล้วก็ยุดดิโบ สองกลมมาสองขีดไปก่อนแล้วสองกลมมาสองกลมอยู่ไหนภาษาจีนไปแล้วสองโอ้โห โอ้โหเหี้ยอย่างเอาภาษาจีนสองสี อือหือแต่สองกลมน่าจะมาเสียดายมาทำคุยเลยว่าสองขีดน่ะ ไอ้ห่าเอ้ย มายอดชายมายอดชายยังไงแล้วห้ากลมไม่มีโอ้โหห้าขีดก็ไม่มี เฮ้ย เออ ฮะ อือหือไม่ได้ พ่อยอดชายกูพ่อยอดชายกูอย่าเพิ่งเกลือนะพ่อยอดชายนะ โอ้โหมาฮะ อืม ไม่ได้อีกไอ้สัตว์สองสองมาทำงานแล้วสองขีดตามมาติดแล้วห้ากลมอืมไม่มีว่ะ เอ้ย เฮ้ย เอาอยู่พ่อยอดชาย เอาหน่อยเถอะพ่อยอดชาย เอาหน่อยเถอะพ่อยอดชายจังหวะนี้ไปห้าขีดห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายยังอยู่แล้วสองกลมตามไปต่อจังหวะนี้ภาษาจีน ไม่มีเอาตัวอื่นไปก่อนแล้วภาษาจีนอือภาษาจีนสองสี โอ้ยเสียดาย เอาหน่อยก็ไม่ได้สภาพ ดูภาษาจีนสองสีดูโอ้โห ไม่เข้านะช่องแรกนะอือ ยังไงอือแล้ว แล้วดูภาษาจีนสองสีไอ้เหี้ยมึงก็มาบ่อยเกินไอ้สัตว์มาก็ไม่แตก โอ้โหสองกลม ไม่มี เหลือจะเชื่อเหลือเกินไอ้สัตว์ เหลือเกินจังหวะนี้สองกลมไปสองกลมไหลไปจังหวะนี้แล้วสามช่องแรกมีโอ้โห มาทำมะเขืออะไรวะ ตอนอยากให้มาแม่งไม่มาโอ้โหสภาพ สภาพยังไง สภาพตาสุดท้ายโอ้โหไม่แตกอีก โอ้ เหลือจะเชื่อ โอ้ก็ยังดีที่ถึงสองร้อย มามายังไงมาพ่อหนุ่มมาพ่อเจ้าชาย โอ้โหเฮ้ย ไปแล้วห้าห้าห้าอืมห้าขีดมาทำคุยเลยห้ากลมอะ โอ้โห สามมาโอ้โหสามไม่มามาห้าขีดอีกแล้ว โอ้โหมาเพิ่งแตกมาใช่ไหม อือหืออือหือ
东园一
ยอมกันเลยพ่อเจ้าชาย เหลือจะเชื่อเขาจริงๆเหลือเหลือจะเชื่อเขาจริงๆแล้วไม่ไหลอีกนะ โอ้โหเหี้ยเหมือนจะไหลแต่ก็ไม่ไหลนะอะไรวะ แล้วมันตัวที่มันคู่กันก็ตั้งเยอะ แล้วมึงก็ไม่ตกลงมาให้ตรงช่องนะไอเวนสองไม่ได้อีก มามาที่หนุ่มมาสิหนุ่มมาจังหวะนี้มาสิหนุ่มอีกฟองหนึ่งเรียบร้อยหนุ่มเออ โอ้โห เฮ้ย เกลือหนึ่ง เอาไม่เกลือจังหวะนี้สองกลมสองกลมเลยไหลไปหนึ่งทีแล้วสามช่องแรกยังไงพ่อโอ้โห สามอ่ะสามอ่ะช่องแรกอ่ะสามน่ะ เออไปห้าขีดห้าขีดไหลไปหนึ่งทีแล้วอะไรต่อไม่มีโอ้โห มาโอ้โห เฮ้ย ไหลห้าไปแล้วก็ห้าห้ากลมห้ากลมโอ้โหห้ากลมตกไปจ้อง โอ้โห ได้ มายังไง โอ้โหสามรอบ สองรอบ รอบสุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรเกลือไอ้สัตว์ มึงก็แตกให้มันหนักกว่านี้หน่อยพระเจ้าชายโอ้โหสภาพ โอ้โห โอ้พอดีกว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม